ท่านพระครูวิสุทธิธรรมโชติ เจ้าคณะอำเภอเวียงเชียงรุ้ง วัดดอยน้ำตกพัฒนาจังหวัดเชียงราย ประธานสงฆ์ ในพุทธในมณฑลแห่งนี้ ท่านพระครูปิยศิลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีฝ่ายพุทธ เจ้าวาดวัดบ้านขอ และพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูป เรียน คณะกรรมการจัดงานสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เขือน้ำ ท่านพุทธศาสนิกชน และผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีโอกาสเข้าวัดใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ฟังธรรมบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ดังที่เราเห็นว่ากิจกรรมนี้มีการออกโรงทานมีการ บรรพชา เป็น บวชชีพราหมณ์ซึ่งเข้าสู่กระบวนการ